สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาดการ์เด้นนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำความรู้จักกับผักเคล เคลเนี่ยเป็นพืชตระกูลเดียวกับ จำพวกบร็อกโคลี่ คะน้า ดอกกะหล่ำ มีลักษณะที่สีเขียวเข้มใบหยิก ก็เป็นที่นิยมอย่างมากในต่างประเทศ แล้วก็ถูกยกให้เป็น superfood หรือราชินีแห่งผักใบเขียว เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระอย่างมากมาย เช่น โอเมก้าสาม แมกนีเซียม วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน เค วิตามิน บี หก เป็นต้นนะคะ ก็ มีสรรพคุณดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ไม่พลาดนะคะ ที่เราจะต้องมาหาปลูกก็สั่งทางออนไลน์เลยค่ะ สั่งเมล็ดผักเคลมาทางออนไลน์เนี่ย ก็ได้ผักเคลมาสองชนิดนะคะ คือเคลใบตรงหรือบางคนก็เรียกว่าเคลไดโนเสาร์นะคะ ก็มีลักษณะ สีเขียวเข้ม มีความโดดเด่นที่ใบตรง แล้วก็มีรอยย่น มีรสชาติที่ ออกจะหวานฝ่าผักเคลใบหยิก แล้วก็ นิยมมาทำเป็นสลัดนะคะ ก็เป็นผักที่มาจากประเทศอิตาลี ผิวของใบเนี่ยก็จะ ขรุขระเหมือนสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเคลไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือเคลใบหยิกหรือคะน้าใบหยิกนะคะ ก็เป็นที่นิยมกันทั่วไป มีความโดดเด่นที่ขอบใบเนี่ยหยิกลำต้นก็จะแข็งแรง แล้วก็ รสชาติก็คล้ายๆกะหล่ำขมนิดๆ นิยมมาเป็นผักสลัดนะคะ แล้วก็มาน้ำปั่นหรือก็สมูทตี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทดลอง เพาะผักเคลปลูกผักเคลเป็นครั้งแรกนะคะ วิธีของเราก็คือนำขี้เถ้าแกบมูลไส้เดือน ขุยมะพร้าวร่อนละเอียด ดินร่อนละเอียดเนี่ยมาคลุกเคล้านะคะ อย่างละเท่ากันเนี่ย แล้วจากนั้นเราก็นำมาใส่กระบะเพาะนะคะ แล้วก็หยอดเมล็ดลงไปในแปลงหลุมนะคะ เมล็ดพันธุ์ แล้วก็รดน้ำวันละสองครั้งนะคะ ให้ชุ่มแต่อย่าให้แฉะนะคะ ตั้งไว้ในที่แดดรำไร แล้วก็พอได้สองวัน สามวัน สองถึงสามวันนะคะ เอ่อ เอ่อ ก้าเนี่ย เม็ดพันธุ์ก็จะงอกขึ้นมา ก็พอมีใบจริงเนี่ย เราก็จะนำลงแปลงนะคะ แต่การนำลงแปลงเราก็ต้องมีการเตรียมดินนะคะ เราก็จะเอาดินมาผสมกับขุยมะพร้าว มูลขี้ไก่นะคะ คลุกเคล้าให้เท่ากันนะคะ แล้วก็นำแปลงของเราเนี่ย เราก็จะทำเป็นแปลงเล็กๆ ไม่ได้เป็นแปลงใหญ่ ก็มีพื้นที่ไม่มากนะคะ ก็ มาลงแปลง การลงแปลงของเราเนี่ย ก็ ขุดหลุมแล้วก็เอาผักเนี่ยลงไปให้พอดีเสมอกับดินนะคะ ก็รดน้ำวันละสองครั้งนะคะ เช้าเย็นการลงผักลงแปลงเนี่ยควรจะลงในช่วงเย็น เพราะว่าผักเขาจะได้มีเวลาพักฟื้นนะคะ ก็รดน้ำ อันนี้เราปลูกเราปลูกกลางแจ้งนะคะ ไม่ได้ปลูกในที่แดดรำไร ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะงามหรือเปล่า การทดลองของเราเป็นครั้งแรก ก็ผักเคลเนี่ยก็จะปลูกยาก คิดว่าปลูกยากกว่าผักสลัดนิดนึง เพราะว่าเขาจะมีแมลงมารบกวนนะคะ เราก็ต้องคอยเอ่อดูแลนะคะ ก็มีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยพ่นไปเจ็ดวันต่อครั้งนะคะ ก็ผักเคลเนี่ยก็ไม่ได้ปลูกยากอย่างที่คิดตอนแรกคิดว่าอืมน่าจะปลูกยากกว่านี้ ก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็อืมตอนหลังเนี่ยหน้าดินแห้งก็เลยเอาฟางมาปูเพื่อให้เอ่อหน้าดินมีการชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยปลูกไว้ในที่กลางแจ้งไม่ได้ปลูกแบบที่แดดรำไรเคลนะคะก็เป็นคะน้าที่เก็บกินใบนะคะ หลังจากเก็บกินใบครั้งแรกเนี่ยเราก็ควรจะใส่ปุ๋ยคอกให้เขาทุกๆเดือนนะคะ ก็ผักเคลเนี่ยก็เป็นผักที่มีคุณสมบัติหลายประการนะคะ ที่เหมาะสมกับการลดน้ำหนัก เพราะว่าเขามีแคลอรี่ต่ำ มีไฟเบอร์ แล้วก็มีน้ำในปริมาณมาก ถึงแม้เราจะกินผักเคลเยอะนะคะ ก็ไม่ทำให้อ้วน แถมยังช่วยรู้สึกให้อิ่มนาน เพราะการทานผักที่มีพลังงานต่ำแบบนี้ก็จะช่วยลดน้ำหนักได้ดีนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผักเคลก็ยังเป็นตัวล้างสารพิษจากธรรมชาติเช่นเดียวกับสไปรูลิน่า เพราะว่ามีไฟเบอร์แล้วก็ซัลเฟอร์ที่ช่วยดึงดูดสารพิษที่สะสม แล้วก็กำจัดออกจากร่างกายนะคะ อาทิเช่น สารตกค้างจากอาหารแปรรูป มลภาวะ ยาฆ่าแมลง แล้วก็สารพิษที่ตกค้างจากยานะคะ ก็อะไรนะคะที่เรากินมากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดโทษได้นะคะ ดังนั้นนะคะ จึงควรรับประทานผักเคลแบบพอดีพอดี เพราะว่าในผักเคลเนี่ยมีสารที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการสร้างฮอร์โมนในต่อมไทรอยด์ หากรับประทานมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการท้องอืด แล้วก็ร่างกายเนี่ยขาดสารไอโอดีนนำไปสู่โรคคอหอยพอกได้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ